สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สวมแหวนจากนอกโลก เปิดเรือนหอหลังงาม วาววา ณิชารี วิวาแหวนจากนอกโลก วิวาห์ฝรั่งเล่นใหญ่สวมแหวนไกลจากนอกโลก เปิดเรือนหอหลังงาม วาววา ณิชารี ไม่ง้อวงการละครไทย ถูกผู้จัดใหญ่แบน แต่อยู่ได้ เพราะความกตัญญู ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร เพราะน้อยคนมากที่จะได้รู้ว่ากว่าจะได้มาเป็นนางเอกระดับแถวหน้าของวงการไทยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ วาววา ณิชารีโชคประจักษ์ชัด มาเผยเรื่องราวชีวิตในมุมที่ไม่ค่อยมีใครได้รู้ ในรายการแฉ กว่าจะมีวันนี้ชีวิตเจอวิกฤตตั้งแต่วัยเด็ก เจ้าตัวถึงกับบอกว่าไม่คิดไม่ฝันจากเด็กจนๆ จะได้เข้าวงการจนถึงวันนี้ เจ้าตัวเผยตั้งแต่วัยเด็กอยู่กับคุณแม่ ส่วนคุณพ่อไปมีครอบครัวใหม่ แต่ยังดูแลจ่ายค่าเทอม แต่การกินการอยู่คุณแม่ดูแลหมด แม่เปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ขณะแม่กำลังผัดกับข้าว เด็กช่างกลมีปากเสียง จนคุณแม่โดนลูกหลง วาววาวเผยว่าตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง ร้านเปิดดึกมาก เราเข้านอนแล้ว คุณแม่ถูกลูกหลงที่ท้อง ไม่มีใครบอกเรา จนตอนเช้าไปโรงเรียน เราคิดว่าแม่อาจไปตลาดเช้า ตอนนั้นวาวาอายุ สิบห้า ร้านอาหารมีรายได้ต่อวัน แม่ต้องรักษาตัว หลังถูกลูกหลง ทางบ้าน เหลือเงินหลักร้อยบาท แม้ว่าที่บ้านจะไม่มีเงิน แต่คุณแม่จะหามาให้ได้ ลูกแต่ละคนเรียนสาธิต เรียนเทนนิส บัลเล่ต์ ว่ายน้ำ แพงแค่ไหน เขาจะเจียดมาให้ลูกได้ วาวาวเคยเป็นเยาวชนทีมชาติกระโดดน้ำด้วย ตั้งแต่นั้นวาวาวต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เด็ก พอเจอวิกฤตเลยไปเป็นครูสอนว่ายน้ำ ตอนอายุ สิบห้าสิบหก หาเงินจนตัวเปื่อย สอนวันหนึ่ง แปด ชั่วโมง ได้ชั่วโมงละ สองร้อย บาท เราต้องทำให้ได้มากที่สุด น้องชายก็ต้องไปเป็นน็อกเกอร์เทนนิส หาเงินเหมือนกัน จนวาวาวเข้าวงการก็เป็นคนส่งเสียน้องชายอีกสองคนเรียน ตระเวนแคสงาน สี่ ปี จนอายุ สิบเก้า เราก็ได้ไปสอนว่ายน้ำกทม ไปสยามก็ไม่เป็น ไม่มีเงินด้วย ราเมงชามหนึ่งก็แพงมาก ไม่มีเงินซื้อกิน มีแมวมองเขาไปเจอที่สระว่ายน้ำ แคสงาน หก เดือน ได้เงินหลักแสน จากความเชื่อว่าเราต้องทำให้ได้ ตอนนี้ได้โฆษณาหลายตัวรวมๆกัน เริ่มมีเงินก็ไปซื้อสูตรน้ำเต้าหู้มาทำน้ำเต้าหู้ใส่ขวดขาย ตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่มี เฟซบุ๊ก ไม่มี ไอ จี แล้วให้คุณแม่ดูแล ขายมาตลอดถึงตอนนี้ เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราอีก อย่างน้อยมีธุรกิจก็ยังดี ยอมรับตอนนั้นท้อมาก วันนี้เล่าไปยิ้มไป แต่วันนั้นนั่งน้ำตาไหลเหมือนละคร แต่ตอนนี้เองหลังจากที่ปัญหาชีวิตได้ผ่านพ้นไปแล้วนั้น เธอก็เจอฟ้าหลังฝนที่สดใสกว่าเดิมมากๆ ชนิดที่ว่าเป็นเหมือนชีวิตใหม่ของเธอเลยก็ว่าได้ เพราะเธอเพิ่งจะเข้าพิธีหมั้นกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี้เอง ซึ่งแหวนที่ทำการมั่นนั้นเป็นแหวนที่สาววาววาเผยว่าเป็นหินอุกกาบาตจากนอกโลกอีกด้วย เรื่องว่าเล่นใหญ่มากๆ ขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวคนสวยด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ